จบ ครับ แกงอ่อมกบ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม แกงอ่อมกบครับ แกงอ่อมกบไล่กบมา5ตัวครับผม ตัวใหญ่ๆนะครับ เราจะแกงแบบเมืองเหนือนะครับเรามาดูของที่เราเตรียมและวิธีทำต่างๆ ตามมาครับผม มาดูของที่เตรียมนะครับ ก็มีกบนะครับผม ได้กบมา5ตัว เดี๋ยวกบนี้ผมจะเอามาเผาก่อนนะครับ มาดูน้ำพริกแกงครับผม ที่เราจะต้องใส่ก็มีพริกแห้งนะครับผม ผมจะใช้พริกแห้งประมาณนี้นะครับ เผ็ดๆหน่อยนะครับ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ใส่เกลือป่นไปหน่อยนะครับ เราจะใส่อันจะไคร้หรือว่าตะไคร้ข่าขมิ้น แล้วก็อันนี้เป็นถั่วเน่าจีนะครับ เราจะใส่อันพวกปลาร้าและก็กะปิไปตัวนะครับผม ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลานะครับผม ส่วนผักที่เราต้องใส่ก็จะมีใบมะกรูดนะครับผม ใบมะกรูดเนี่ยผมจะใส่อันใบจันทน์นะครับ ใบยี่หร่า ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่อันนี้นะครับหอมป้อมเปอร์หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ ในน้ำแกงเราจะซอยอันนี้ใส่นะครับผม เป็นข่าตะไคร้แล้วก็ใส่สมุนไพรอารมณ์ดีไปหน่อยนึงนะครับ เอาละครับผม ขั้นตอนนี้ผมจะเอากบมาเผาก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยมาทำน้ำพริกแกงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอากบมาเผาก่อนนะครับ กบอยู่5ตัว เผา3ตัวแรกก่อนนะครับ เผาเพื่อลดความคาวของกบนะครับผม ถ้ามันไหม้มันเกรียมแล้วความคาวมันจะลดลงนะครับ เผาชุดแรกเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้2ตัวสุดท้ายครับผม เมื่อเผากบเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปล้างนะครับผมเอาไส้เอาอย่างมันออก แล้วจะมาสับนะครับ สับเป็นท่อนๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจะเอามากกมาสับครับ สับเป็นท่อนๆนะครับ บอกพอคำ กบ5ตัวนี่1 กิโลจุด 8 ขีดครับผม กบตัวใหญ่ครับ เมื่อสับกบ ได้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกแกงนะครับ <coughs> เอาละครับผมกบ5ตัว สับเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะทำน้ำพริกแกงเราเอาตะไคร้มาหั่นซอยก่อนครับ เราจะใส่อัน ตะไคร้ไปสัก2หัวนะครับ น้ำพริกแกงอ่อมนี่จะใส่อัน ตะไคร้ข่าขมิ้นแล้วก็ ใบมะกรูดไปตัวนะครับ อันนี้ส่วนของข่าครับผม เอาข่ามาซอย จะต้องใส่ข่าตะไคร้ตัวนะครับมันจะได้หอมนะครับ ในส่วนของขมิ้นครับผม ขมิ้น นี่ดับคาวนะครับผมสีสันเหลืองน่ากินครับผม เติมข่าไปอีกนิดนะครับ เอาละครับผมส่วนนี้เก็บใส่ถ้วยไปก่อนนะครับ เอาจะไคร้มาต้มสัก3หัวนะครับ เราจะเอาใส่ในน้ำแกงไปตัวนะครับ จะไคร้ข่า อันนี้ส่วนนี้จะเอาใส่ในหม้อแกงนะครับผม เติมจะไคร้ไปอีกหัวหนึ่ง เอาข่ามาหั่นซอยครับ ใส่เยอะๆลำครับผมข่าตะไคร้นะครับน้ำมันหอมเลยครับ เอาละครับผมข่าตะไคร้ เอามาลงหม้อแล้วครับผมเราจะใช้หม้อดินนะครับผม เป็นหม้อแกงเรานะ ใส่ซุปก้อนไปก้อนหนึ่งนะครับผม เราจะใส่อันสมุนไพรอารมณ์ดีไปหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนที่เราหั่นตะกี้นะครับผม จะเป็นตะไคร้ข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม เอาใส่ไปก่อนนะครับให้น้ำสมุนไพรมันออก แล้วเราค่อยเอาแกงมาลงนะครับปิดฝาไว้ครับผม cover เอาขั้นตอนนี้เราจะมาทำน้ำพริกแกงนะครับ ใส่พริกแห้งที่เราเตรียม ใส่เกลือป่นไปประมาณ1ช้อน พริกแห้งนี่ผมเอาแช่น้ำนะครับผม ใส่กระเทียม ลงไปก่อนนะครับ เราจะตำส่วนนี้ให้แหลกละเอียดแล้วค่อยเอา ส่วนอื่นมาลงนะครับผม เมื่อตำละเอียดแล้วพริกพอแหลกๆแล้วก็เอามัน ตะไคร้ข่า ขมิ้นครับผมที่เราซอยตะกี้นะครับ ตำครับผม เอาใบมะกรูดมาลงครับผม เมื่อตำละเอียดได้ที่แล้วก็เอา นี่เป็นกะปิครับผม1ช้อนนะครับ เราจะใส่กะปิแล้วก็ปลาร้าไปประมาณ1ช้อนนะครับผม เอาอันนี้มาใส่นะครับหอมแดงครับผม หอมแดงครับ ท่านผู้ชมอยากทำเมนูนี้ก็ลองทำตามที่ผมขั้นตอนที่ผมบอกนะครับผม เอานี่เราจะใส่อันถั่วเน่าจีไป1แผ่นนะครับ ถ้าเครื่องมันครบแล้วรับรองว่าล้ำแน่นอนครับผม
Okay. Yeah.
เมื่อตำน้ำพริกละเอียดแล้วก็ตักขึ้นมาพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคั่วกับน้ำมันนะครับ เราจะต้องเอาพริกแกงมาคั่วกับกบครับผมแล้วก็ค่อยเอามาลงในหม้อดินนะครับ เอาอย่าลืมเตรียมน้ำล้างครกด้วยครับ เอาขั้นตอนนี้เราจะทำการผัดแล้วครับผมเอาน้ำมัน พืชใส่ประมาณสัก4ช้อนโต๊ะนะครับ เอากระเทียมลงไปคั่วครับผม กระเทียมเจียว คั่วกับน้ำมันก่อน เพื่อความดับคาวครับผม เอาพริกแกงที่เราเตรียมตะกี้ ลงมาคั่วมาผัดแล้วครับผม ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอากบมาลงนะครับ เมื่อผัดพริกแกงได้ที่แล้ว หอมพอแล้ว เอากบที่เราสับไปชิ้นนะครับผม ที่เราสับเป็นท่อนๆเอามาผัด เอามาคั่วกับพริกแกงนะครับผม ผัดรวนครับผม ผัดรวนให้เกือบสุก โอ้หอมขนาดแล้วครับคุณผู้ชม พริกแกงนี่ ขึ้นหูดังจมูกนี่ ฉุนมากเลยครับผม เอานี่มาใส่ครับน้ำล้างโคกครับผมที่เราเตรียมตะกี้นะครับ เมื่อผัดได้พอประมาณแล้วเราจะเอามาลงในหม้อดินนะครับผม เอาละครับผมไปจะเอาลงหม้อดินนะครับ ปิดไฟ ตอนนั้นลงที่บ่ได้ถ่ายสักกำนะครับผม ตอนนี้ ต้มมาได้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะครับ กบเฮาก็เริ่มเปื่อยแล้วครับผม ต้องชิมรสชาติดูสักหน่อยนะครับผม จากน้ำปลาไปประมาณ2 ช้อนนะครับ ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้ว เราจะเอาผักมาลงนะครับผม มันสุกเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นอันใบมะกรูดนะครับผม ใบมะกรูดใส่ลงไป อันนี้เป็นใบจัน หรือว่าใบยี่หร่านะครับผม เราจะใส่ใบยี่หร่าลงไปตัวนะครับ หอมแน่นอนครับผม เมนูนี้ ทานกับข้าวสวยหรือข้าวนึ่งได้ทันทีแล้วครับผม กินตอนร้อนๆนี่นะสุดยอดเลยครับ ดูสีสันใช้ได้เลยครับผม ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับ แกงอ่อมกบครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเอานี่ผักนี่มาใส่นะครับผม จะเป็น ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนทุกอย่างนี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับผม พร้อมรับประทานได้แล้ว เดี๋ยวผมจะยกหม้อนี้ออกจากเตานี้ก่อนนะครับ ใส่เตาแก๊สเปล่าๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมรับประทานแล้ว หม้อดินอมความร้อนมากเลยครับผมนะ ยังเดือดบดๆอยู่นะ เอาละ เราจะตักใส่ถ้วยแล้วครับผม จะพร้อมรับประทานละ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวลุงเจิดตัวนะครับผม กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมได้ทำลงไปนะครับ เอาละครับ มาดูหน้าตาแกงอ่อมกบของเรา พอจะน่าทานไหมครับ สีสันใช้ได้เลยครับผม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ข้าวนึ่งก็ได้ครับผม มาแล้วครับ มาทานข้าวด้วยกันครับผม ลุงเจิดก็ขอชิมสักกำก่อนนะครับ มันจะเป๋นจาใดพ่องหา โอ้ ลำแต๊ๆ ครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า